คนในวัย 44 นะฮะถ้าเป็นมนุษย์ทางโลกก็อาจจะเจอภาวะ midlife crisis อยู่บ้าง ทางพระมีสิ่งนี้ไหมครับ
ตอนนี้มันเหมือนลงทุนมา14ปีแล้วสมมุตินะถ้าคิดเป็นการลงทุนนะ
ครับ อืม
บางคนเขาจะรู้สึกว่าโอ้โหสึกไปจะทำอะไรเพราะฉะนั้นต้องกัดฟันเป็นพระไปให้สุดทางตลอดชีวิตสุดท้ายเป็นพระผู้ใหญ่มีชื่อเสียงแปลว่าประสบความสำเร็จคนละเรื่องกับชีวิตพระเลยไม่ใช่ชีวิตพระไม่ใช่แบบนั้นถ้ามีชีวิตที่มีชื่อเสียงมีความสำเร็จแต่ไม่มีสภาวะของการหลุดพ้นในจิตใจเนี่ยอาจจะเป็นพระที่ดีแต่ยังไม่ใช่พระที่ดีของพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นคำพูดหลวงตาเพราะฉะนั้นเส้นทางนี้ถ้าคนเลือกแล้วเดินจริงๆอ่ะยิ่งอยู่นานมันจะยิ่งรู้สึกมั่นคงรู้สึกว่าดีจังเลยที่เราเลือกทางไม่ผิดที่ลงทุนกับเส้นทางนี้เพราะฉะนั้นพระจำนวนไม่น้อยถ้าบวชแล้วก็เดินถูกและมีครูบาอาจารย์ด้วยแล้วก็ฝึกตัวเองด้วยเนี่ยจะไม่มีทางมี midlife crisis แต่ถ้าพระที่อยู่ไปแล้วก็ไม่มีโอกาสได้เจอครูบาอาจารย์จริงๆหรือว่ากัลยาณมิตรจริงๆหรือว่ายังไม่เจอความพอดีในใจตัวเองกับเส้นทางนี้ก็จะมีความลังเลเกิดขึ้นเรื่อยๆยิ่งนานยิ่ง crisis บางคนนานไปจนกระทั่งเลย crisis แล้วต้องปกปิดแผลแล้วทีนี้คือถ้าอยู่ไปนานจนกระทั่งมันกลับไม่ได้แล้วอะแต่ลึกๆจิตใจมันก็ไม่ยอมที่จะมีชีวิตสันโดษจริงๆอะเพราะว่านานๆไปมันเหมือนเก็บกดมันก็จะต้องเริ่มแสวงหาบางอย่างเพื่อมาปรนเปรอบางทีเขาเรียกว่ากิเลสเนาะปรนเปรอความ รุ่มร้อนในใจที่อยากจะกินอันนั้นอยากจะเที่ยวอันนี้ชีวิตนึงถ้าไม่ได้ทำอันนี้เลยมันเหมือนกับตายฟรีหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องไปหาทำมันก็จะเริ่มกลายเป็นว่าพระที่บวชนานๆแล้วออกนอกทางเนี่ยก็บางทีก็น่าเห็นใจท่านนะเนี่ยอาจจะเป็น midlife crisis อย่างที่โยมว่าก็ได้